ไอ้ทำ
ตอนตอนนี้เรา เรามาดูไอ้หมาน้อยของเรา มันอยู่ข้างบ้าน อันนี้ชื่อ ไบเดน
เออ
อันนี้ชื่อ ไอ้ทัม มีเห็บด้วยเหรอ
มีเห็บได้หน่อย
อ่าเนี่ยเรา
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาไปทุกตัวเอาไปทุกตัวนะ
อืม
โอเคโอเคโอเคแดงแดงเดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อนนะเออเนี่ยเรากำลังจะตัดจัดนะ สวัสดีปีใหม่เออดูท่าที่สวยท่าที่สวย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 พี่เตยพี่เตยเออ
เนี่ยเนี่ยทำไปทำไปทำมอง่ไปทำมอง
แน่แน โอเคทำมองอันนี้ไอ้ทำมองโอ
เออ
เคโอเค
เออ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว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 กันอ่านิ่งๆนะลูกนะ โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับ นี่คือพฤติกรรมของแม่หมานะ พอลูกลูกมันขี้นะมันก็จะเลียกินลูกขี้ลูกมัน เฮ้ยสุดยอดเลยแดงไง อุ้ยทำความสะอาดเลย ดูดิ
แม่มันทำความสะอาดให้ลูก
เออแม่ทำความสะอาดลูกขี้ลูกขี้แตกดูดิเก่งมากเลยอ่ะ
เก็บหมดอ่ะ
ดูดิ
เก็บหมดอ่ะขี้เครื่องตามตรงตามตูด
เออ สุดยอดเลยอ่ะ นี่ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยโอ้แดงแกนี่น่ารักมากเลย
ความสะอาด
เออ เราก็จะทำความสะอาดอ่าเดี๋ยวดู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  ตอนนี้เรากำลังเช็ดทำความสะอาดไอ้ทำไอ้นี่อันนี้ไอ้ทำนะ
อ๋อมันบ่อยเช็ด
อ่าไม่พอ มันไม่เช็ดเหรอ
แม่มันไม่เช็ดนะ
แม่ไม่เช็ดเหรอ
เออ ไม่ต้องเช็ดไม่ต้องเช็ดผมหนูเช็ดเอง
อ๋อหนูจะเช็ดเองทำความสะอาดเอง อ๋อห่วงห่วงลูก จะทำความสะอาดเอง ว่าไม่น่าเชื่อนะ
กลัวลูกหนาว
อ๋อเหรอ
อืม
โอ้เว้ย เป็นไปได้ป่ะ
อืม
อันนี้อะไร อันนี้ไอ้
ยาย่า
ยาย่าหลังงานนี่ยาย่ายาย่า มีหมาห้าตัวยาย่าเบลล่าลิซ่านะไอ้ทัมกับไอ้ไอ้ไบเดนอันนี้อะไร อันนี้
ยาย่าไอ้อะไร
อันนี้เบลล่า
อัมเบร่า
อ่าเบลล่าอันนี้อีนี่ลิซ่า
ลิลิซ่าโอเคลิซ่าขี้ไม่แตก
ลิซ่าขี้แล้วเออเว้ย
เช็ดกันเช็ดท้อง
เช็คกันเช็คกันเช็คกันไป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 เรียบร้อยเรียบร้อย
ไอ้ทำดูไอ้ทำไป
เช็ดนู่นเราเช็ดนู่นนะอ่าโอเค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 แม่มันไม่พอใจ ที่เราทำความสะอาดให้มัน
เฮ้ยเฮ้ยทำอย่างนี้
ที่ไม่น่าเชื่อนะ ไม่น่าเชื่อนะเนี่ยลูกมันฉี่ลูกมันฉี่ เนี่ย
กินหมดอ่ะเลี้ยหมดอ่ะ
มันจะเลียมันจะดูว่าฉี่ลูกดูโอ้สุดยอดเลย เออลูกหิวนมนะหิวนมโอ้ยหิวนม เออลูกหิวนมลูกหิวนมไม่น่าเชื่อเลย
ทำทำ